สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Mr.โยนในดวงใจครับ นี่ก็มาพบกันอีกคลิปครับ วันนี้ มีของมาฝาก ทีมงานช่างนกครับ วันนี้ผมได้"กบ"มาฝาก กำลังเก็บ มาขายวัวจะได้กบกลับบ้านนะครับ <laughs> เอาไปผัดเผ็ดแมลง ทีมงานนี้ก็ กำลังขนวัวขึ้นรถครับ จะกลับบ้านแล้ว ขนวัวขึ้นเจ้านำโชคครับ เจ้านำโชคจะกลับบ้านแล้ว ซาโรลี่ พี่นก นี่ รับวัวขึ้นรถแล้วครับ
ไอ้ขาตาก
เอาวัวขึ้นรถครับ กลับบ้านแล้ว
มือไปยืนตัวใส่กระเด้าดูนะ
เนี่ยเข้มหมองพ่วงว่าแพ้ลูกเอ้ย ลุกมันไปเลยตีนขึ้นไปยัน ขา ไม่เท่าไหร่เพราะที่เหลืออยู่ข้างล่าง
หลุดแล้ว
มัน18มาแล้วว่ะ
เชือกหลุด ต่างคนต่างก็ขนวัวขึ้นรถกลับบ้านกันหมดแล้วครับ ตลาดใกล้เลิกแล้ว มีวัวพอครับ บางตัวก็ขึ้นง่าย บางตัวก็ขึ้นยากครับ ก็ต้องช่วยกันเอาขึ้นครับ บางตัวก็ไม่อยากขึ้น ส่วนไหนก็เป็นคนดึงครับ เรามาดู FC บางคนบอกว่า สะพานสูงเกินไป ก็ไม่สูงนะครับ ต่ำกว่าท้ายรถกระบะอีกครับ นี่ อย่างรถกระบะอย่างนี้ รถเนี่ยก็สูงครับ เขาก็ดึงมันก็กระโดดขึ้นเลย แต่ตัวนี้ ต่ำกว่าครับ มันก็ เป็นบางตัวครับ ขึ้นยากขึ้นง่าย หนูครับ รถพ่วง ออกแล้วครับ กำลัง10 ล้อ มาซื้อวัว รถพ่วงก็ ออกแล้วครับ วิกเตอร์ แล้วก็ S700 ครับ อันนี้เป็น รถที่พี่นกต่อให้นะครับ คัน10 ล้อ 12 ล้อคันนี้ โอ้พี่นกการช่าง นี่เลยครับ ช่างนก ช่างนกกำลังเอาวัวขึ้น นี่ก็เป็นรถของช่างเองครับ 12 ล้อ รถช่างนก คันนั้นก็เป็นพี่นกทำให้ 12 ล้อ แต่คันนั้นจะสั้นกว่ารถช่างนะครับ ก็ทยอยกลับกันหมดแล้วครับ ไอ้วัวตัวนี้มันไม่ยอมขึ้นรถ เจ้านำโชคครับ วันนี้มาคันเดียว เสียเน็กไม่ได้เอา10 ล้อมาครับ10 ล้อฝั่งนั้นก็ออกแล้วครับ อีสุ ทยอยกัน กลับ ไปเรื่อยๆ เจ้านำโชคครับ12 ล้อ บ้านฟาร์มมีสกุล อย่างหล่อครับ รถหล่อ มุมนี้หล่อๆเลยครับ สวยงาม เดินอ้อมดูครับ นี่สนใจต่อกระบะนี่ครับเบอร์โทร 090 832 7818 ครับพี่นกการช่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ